สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลมื้อนี้บ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องมารอชมบรรยากาศการซื้อการขายควายที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรพี่น้องมื้อนี้ก็ตรงกับเสาร์วันอังคารที่ 10 กันยายน 2567 พี่น้องเสาร์มื้อนี้คึกคักเบิ่งควายพี่น้องคึกคักตั้งเมื่อวานนี้พี่น้องถ้าผู้ใดเบิ่งบ้านสมหวังชาแนลตั้งแต่เมื่อวานนี้แน่นตลาดตั้งแต่เมื่อวานเลยพี่น้องยามแลงแต่ว่ามื้อนี้มาแน่นกว่าเก่าพี่น้องเบิ่งที่ละพี่น้องสายควายแน่นอีหลีแต่ว่าราคาสิเป็นจังไดคอยชมเนาะบ้านสมหวังชาแนลเฮาสิพาชมพาเปิดราคาพาอัปเดตราคาให้พ่อแม่พี่น้องรับชมว่าราคาควาย ช่วงนี้ช่วงฝนขาดช่วงนี้เป็นจังไดเนาะพี่น้องเนาะฝนกำลังขาดช่วงอยู่ราคาควายสิแล่นบ่สิขึ้นบ่ควายขยับบ่มาเบิ่งกันมาอัปเดตกับราคาควายผู้น้อยมาขออนุญาตเพิ่นขออนุญาตครับผม ขออนุญาตสะดวกบ่เนาะครับผม
บ่
เพิ่นบ่สะดวก
บ่มีนั่นบ่มี
เอ้อ
เลขโทรศัพท์บ่ได้เอามา
โอ้เพิ่นบ่มีเบอร์โทรศัพท์บักใหญ่เปิดทางใดซั่นนะ
เปิด30,000
30,000แต่ว่าเพิ่นบ่มีเบอร์โทรศัพท์ใหญ่เด้พี่น้องพูดอะรอคักเนาะรอเด้พี่น้องควายรอ
มันซื้อกันแบบไหนบุนี่
30,000บ่ เพิ่นบ่ทันมาหาซื่อๆแต่ว่าเอาไปเป็นพ่อพันธุ์ได้เด้ตัวนี้ สายดังลูกสายดังแต่ว่าเพิ่นเสียดายเพิ่นบ่มีโทรศัพท์พี่น้องแข้งขาดีๆใหญ่เด้พี่น้องตัวนี้สูงเกือบ150ได้3ซื่อๆเนาะเพิ่นเปิดไว้เนาะ3ซื่อๆเด้พี่น้องราคาควายตัวนี้3ซื่อๆแต่ว่าเสียดายเพิ่นบ่มีเบอร์โทรศัพท์เพิ่นใหญ่อีหลีพี่น้อง อันตัวนี้เหยียบตีนคนมามึงหั่นนี่ <laughs> เจ้าของเพิ่นถูกเหยียบมาน้อยๆอยู่อ่ะพาไปต่อก่อนเนาะพี่น้องเนาะ สีผ้ายางไป คึกคักอยู่เด้พี่น้องคึกคักอยู่บรรยากาศก็คึกคัก มาเบิ่งควายงามตัวนี้พี่น้องเพิ่นสิสะดวกบ่เนาะควายงามตัวนี้งามๆของเพิ่นพี่น้องบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิสะดวกบ่แม่บักใหญ่งามๆเพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่
เดี๋ยว58,000
ขออนุญาตครับสะดวกบ่เนาะครับผม
ครับผมครับ
<laughs> เปิดจังได๋
เอาราคาสิขายโลดครับ 58,000
ทอด โอ้หม่องสิขายโลด58เพิ่นว่าท้องบ่ฮึ
ท้อง7 เดือนแล้วครับ
อุ้ยท้องได้7 เดือนแล้วพี่น้องเบิ่งควายตัวนี้ใหญ่ยาวงามต้นโตดีอัตลักษณ์ควายไทยได้เขาก็ได้หน้าก็ได้พี่น้องหน้าสวยครับพี่น้องหน้าหมอท้องชัดเจนเลยอ่องคอดีดี แข้งขาดีเบิดเนาะ
ครับผม
สูงอยู่ประมาณ135บวกพุ่นเด้พี่น้อง
บอครับ 142ครับ
อุ้ย142พี่น้องป๊าดเพิ่นวัดแล้ว142พี่น้อง142ยาวพร้อมแม่พันธุ์มาตรฐานคันซ้ำนี่ถือว่ามาตรฐานพี่น้องเพิ่นเปิดไว้30โอ้เท่าใดก่อน
58
58เด้พี่น้อง58อันเหี่ยวละมานคักๆเพิ่นได้ขายคัก
ท้องเจ้าไม้ครับ
อุ้ยเบิ่งขวัญเพิ่นขวัญมงคลโอ้ยพี่น้องขวัญมงคลแม่นเลยพี่น้องใส่เจ้าไม้ไว้
ครับผม
ป๊าดใส่เจ้าไม้ไว้มีเอกสารมีใบมีหลอดมีเอกสารครบเบิ่งถ่ายเพิ่นพี่น้องถ่ายเพิ่นงามๆเบิ่งพี่น้องเบิ่งถ่ายเพิ่นป๊าดควายงามเพิ่นพี่น้องงามอีหลี เอาไปเป็นแม่คอกแม่ค่ายแม่พันธุ์ได้142ความสูงใหญ่ตัน58บอลขายเลยเพิ่นว่าเนาะ
ครับ
คันใดซ้ำนี่โทรมาโลดเพิ่นว่า
ครับ
อย่าต่อกันอีกต่อเพิ่นว่าเพิ่นมันงามแล้วเพิ่นว่า
ครับ
โอเคเอาขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
080
080
639
639
6817ครับ
6817พี่น้องสายควายงามสายควายมาตรฐานควายพัฒนาสายพัฒนาผู้ใดเอาไปพัฒนาต่อตัวนี้ตอบโจทย์ได้เลยพี่น้อง พวกห้อย ดังๆห้อยโอ่งห้อยซ่าเพิ่นสนใจแล้วบ่นี่เพิ่นมาหาแล้วบ่
เพิ่นก็บ่ทันได้เห็นครับ
โอ้นี่มักเพิ่นมักแนวนี้142ขึ้นถือว่ามาตรฐานพี่น้องเอาไปพัฒนาต่อยอดได้ใส่เจ้าไม้ไว้บ่ธรรมดาพี่น้องพอพันธุ์บักใหญ่ เอามันมาเด้อขอบคุณหลายๆครับผมให้ได้ขายครับผม
ครับผม
มาหาหอยลักบาดนี้สวัสดีครับ หอยลักได้จังได้มา2ตัวโอ้ตัวเดียวเหลือตัวเดียว แน่มึงหันว่า2เหลือได้ขายแล้ว โอ้ขายแล้วตัวหนึ่งอันได้ยินข่าวมาแต่ทางผุ่นเพิ่นเอาถือควายอยู่ผุ่น2ตัวว่าซั่นเหลือตัวเดียวท้องบ่ ปาด ท้อง6 เดือนแล้วพี่น้องควายงามสีสันดีๆเบิ่งบักพร้าวเพิ่นอ่องข้อเพิ่น สูงประมาณ130บวกเนาะ130เบิ่งที่ละพี่น้องหลังเพิ่นอ่างลางท้อง6 เดือนแล้วปาดไปเตาไปเลี้ยงพี่น้องเปิดไว้จังได๋32ควายหน่อยตัวนี้พี่น้อง ม่านสาวแรกได้พี่น้องสาวท้องแรกพี่น้องอุ้ย32เพิ่นเปิดเบิ่งถ่ายเบิ่งปาดมาโพดเถอะพี่น้องอุ้ยม่านสาวสาวท้องแรก32เพิ่นเปิดไว้ สุดยอดใส่กับพ่อบ้านๆเฮานี่แหละเนาะใส่พ่อบ้านๆไว้แต่ว่าสูงพี่น้องสูง130บวกเลยเบิ่งต้นโตพี่น้องงามข้องหอยหลัก หูๆเชื่องๆเนาะโอเคเลยถ่ายงามครับพี่น้องเบิ่งควายถ่ายงามหางงาม32เพิ่นเปิดไว้เอาขออนุญาตเบอร์โทรให้ลัก
080
080
184
184
1808
1808พี่น้องห้อยลักจากเพิ่นเอาอีฟ้าเพิ่นรับประกันอย่างเดียวคือทองและก็มีโปรโมชั่นส่งฟรีคือเก่า
10 กิโล
เฮ้
ส่งฟรี10 กิโล
โอ้ย10 กิโลนึกว่าเพิ่นสิขึ้น10 กิโลคือเก่าจูงไปส่งเอาเพิ่นว่า <laughs> โอเคขอบคุณหลายๆหมานครับ อ้าว
เอาตัวนี่
ใช่ โอ้
เหลือตัวเดียวเนี่ย
ครับผมเหลือตัวเดียวสวัสดีครับอุ้ยแม่สาวหน่อยเนาะ
สวัสดีครับ แม่สาวน้อยเอามาสองตัวขายแล้วตัวนึง
งามงามพี่น้องแม่สาวหน่อยขายแล้วตัวหนึ่งเหลือตัวเดียวพี่น้องอ่องข้อมาโพดพี่น้องอ่องข้อชัดเจนเลยเนาะแข้งขาตนโตดีดีเนาะอัตลักษณ์ควายไทยได้เลยพี่น้องแต่ว่าแม่สาวหน่อยอยู่พี่น้อง
แม่สาวน้อย
สูงร้อยนิดๆเนาะประมาณเปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้
เท่าไหร่
12,500
12,500พี่น้อง 12,500เนาะ12,500แม่สาวหน่อยสีสันดีดีพี่น้องเบิ่งถ่ายเพิ่นแข้งขาเพิ่นพี่น้องต้นโตดีดีอ้างดีครับพี่น้องโอ้ยืนก็ดีเนาะ
ครับ
โอ้สวยสวยควายหน่อยเพิ่นสวยพี่น้อง12,500เป็นตาเอาไปเขาคอกเขาฟาร์มพี่น้อง อ่ะขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
จ้าแม่ลำดวนเมืองพ้นจ้า
ครับเท่าไหร่ฮึ
089
089
375
375
8200
8200พี่น้องแม่ลำด่วนเมืองพ้นขอนแก่นเพิ่นได้ควายมา2ตัวเหลืออยู่ตัวเดียวให้พ่อแม่พี่น้องญาติกันซื้อพี่น้องญาติกันโทรมาเด้อพี่น้องซื้อท่านกับท่าน12,500เป็นตาซื้อตาซื้อพี่น้องเอ้าขอบคุณหลายๆเด้อครับผมให้ได้ขายเบิดสู่ตัวครับผม
ขอบคุณหลายๆ
ได้แล้วบ่ครับผมโอ้ยพอเบี้ยวหาเลาะบ่ทันมีหยังบ่เอาควายหน่อยนี่ <laughs> ราคาเบาๆสวัสดีครับ
เอาแน่นี่
เปิดเจ้าบาทครับตัวนี้
เปิด 31,000
31,000ท้องบ่
ท้อง4 เดือน
ปุ้ยพี่น้องท้องแล้ว4 เดือนตัวนี้31,000ท้องแล้ว4 เดือนต้นโตดีสีดี130กว่าเนาะ130บวก
136
136พี่น้องป้า136บวกนะหน้าหมอท้องชัดเจนอ่องข้อได้แข้งขาได้32บ่
แม่นครับ
แม่นเด้เนาะตัวนี้เด้
ตัวนี้คือ34
34 อัน
พ่อจูรู
ข้อจูรูผูเด้เนาะ
แม่น
ผูบักผูสายเหนือ34อันนี้32อุ้ยตัวนี้เป็นตาซื้อครับพี่น้องเพราะว่าท้องพร้อม
ท้อง 4 เดือนประกันได้เลย
อุ้ยพี่น้องท้อง4 เดือนประกันท้องพร้อมเรียบร้อยต้นโตดีครับพี่น้องแข้งขาดีสีดีดีพี่น้องสีงามครับพี่น้องเบิ่งที่ละพี่น้อง
สีทอง
สีทองเนาะ32เพิ่นเปิดไว้ต้นนั้น34ดำปืด คนละสีบักนี่บักผูเอาไปต่อยอดสายเนื้อสายเนื้อตันนี่พี่น้องตันโตประคอข้อปลาเข็งชัดเจนเลยพี่น้องพูดอ่ะ อุ้ยโตยาวอาลาดข้อตันจือลือ34เนาะ ต่อรองได้ทุกตัวทั้งสองตัวแต่ว่าตัวนั้นนาเลี้ยงพี่น้องควายแม่ตัวนั้นนาเลี้ยงอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรครับ
093
093
091
091
9840
9840เนาะ แม่นบ่
ครับ
หรือ99
9840
9840ตัวเดียวพี่น้องเอาผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเพิ่นได้ขอบคุณหลายๆมานครับผม อย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายควายมื้อนี้คึกคัก อ่ะเบิ่งพี่น้องโอ้ยหลายอีหลีเด้อพี่น้องเบิ่งควาย อ่ะเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายคนมาซื้อหลายๆ คนมาหลายๆจังสิได้ขายดีอยู่บ่ครับ <laughs> คนหลายเนาะ โอ้มาเบิ่งซื่อๆบ่อันนี้แม่ลูกบ่นี่ อุ้ยแม่ลูกทั้งสองปาดแม่ลูกทั้งสองลูกสมโพธิพี่น้อง ลูกมีแต่งามลูกแม่หรือลูกผู้ครับ
แม่ลูก
ตัวใดผู้ ตัวนี้บ่
ตัวใหญ่นะครับ
โอ้ตัวนี้ผู้ตัวนั้นแม่อุ้ยลูกเพิ่นงามงามพี่น้องลูกงาม
ตัวนี้ตัวนั้นลูก
โอ้ <laughs> สลับกันตัวนี้ผู้เด้เนาะ
สายเลือดช้างอุดร
โอ้ขายล่ะโอ้สายเลือดสร้างอุดร ตัวใด
ตัวแม่นะครับ
โอ้ตัวแม่สายเลือดอุดรพี่น้องตัวนี้ธรรมชาติควายบ้านๆตัวนี้ลูกของตัวนี้ตัวนี้ลูกของตัวนี้โอ้ แม่
สม
ผสมแล้ว
ขาวครับ
โอ้ใส่ท้องขาวไว้
มังกร
โอ้มังกรขาวป้าดใส่เผือกไว้ ใส่
ปังแปดริ้ว
ปังแปดริ้วป้าปังแปดริ้วป้าดพี่น้อง
มีหลอดครับ
ผมสิเว้าให้ฟังควายโคมนี่คู่นี่สองแม่ละสองลูกนี่ สายพัฒนาของเพิ่นพี่น้องเพิ่นมาจากไส
อุบลครับ
อุบลบ้านใด บ้านใดล่ะฮึ
อยู่
โล ฮะ
บลาดสมดี
โอ้บรรลาดสมดีศรีสุขพี่น้องป้าดควายบรรลาดสมดีศรีสุข กุศกรโคกจานทางนั่นพี่น้องป้าดแม่ลูกผมสิเว้าฟังว่าเป็นตาเลี้ยงคักเป็นหยังบอกพี่น้องลูกซ้ำนี่ท้องแล้วทุกโตเด้พี่น้อง ท้องแล้วทุกโตนี่ใส่มิตรพอดังไว้ตัวนี้ใส่ท้องขาวเนาะ มังกรขาวมังกรขาวโทษมังกรขาวใส่พอเผือกไว้มังกรขาว นั่นลูกเพิ่นพี่น้องลูกเพิ่นสร้างอุดรนี่พี่น้องนี่ลูกสร้างอุดรนี่ตัวนั้นสร้างอุดรพี่น้องลูกสาวสร้างอุดรตัวนี้ลูกผู้ลูกของตัวนั้นตัวนั้นใส่เจ้าป๋าปังแปดริ้วไว้แล้วพี่น้องนี่ลูกชายเพิ่น ลูกชายบ้านๆอยู่แต่ว่าใส่แม่เพิ่นใส่ป๋าปังแปดริ้วไว้นี่พี่น้องเบิ่งควายสายพัฒนาเพิ่น นี่ลูกสาวของตัวนี้ลูกสาวนี่สร้างอุดรพี่น้องแต่ว่าพอแม่น่ะใส่มังกรขาวไว้ นี่ลูกสาวสร้างอุดรนี่พี่น้องเบิ่งหน้าพี่น้อง ลูกสาวสร้างอุดรได้ควายตัวนี้พี่น้องนี่สายพัฒนาเพิ่นอยู่บ้านลาดสมดีศรีสุข ตำบลกุศกรตะการพืชผลบุราชธานี ควายงามพี่น้องควายงามครับ สุดยอดสุดยอดบาดนี้โคมนี่เปิดจังได
โคมละ30,000กว่าครับ
ความโคมละ3เท่าไหร่ฮือ
35 36นี่แหละครับ
35 36เนาะ โคมละ35 36อุ้ยเป็นตาซื้อครับพี่น้องควายเพิ่นเพราะว่าเพิ่นสายพัฒนา มีแต่สายพัฒนาพี่น้องใส่ลูกใส่พ่อดังไว้ทั้งสองตัว35 36ต่อรองเอาเนาะเอาขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
085
085
770
770
4733
4733พี่น้องผู้ใดสนใจควายสองโคมนี่ ผมรับประกันว่า เอาไปแล้ว บ่ขาดทุนเพราะว่าใส่พอดังไว้ทั้งสองตัวแล้วลูกสาว กระดังลูกสาวก็งามลูกชายก็ดี อุ้ยพี่น้องไปตาซื้อของเพิ่น35 36เลือกเอาเนาะเลือกเอาไปเบิดชุดนี่เอาไปเขาข้อเขาฟาร์มแห่งดีเพิ่นอยู่บ้านลาดสมดีศรีสุข ตะการพืชผลบุราชธานีได้มาฝากพี่ตอนน้องมาไก่พี่น้องมาซื้อเอาไปเลี้ยงพี่น้องควายไปตาเลี้ยงของเพิ่น ให้ลูกดีเพราะว่าลูกน้อยๆอยู่ท้องแล้วทั้งสองตัวได้พี่น้องเป็นตาต่อรองเพิ่นเอ้าขอบคุณหลายๆมานครับผมโอ้มาสองตัวนี่บ่ มาทอนี่เนาะมาหลายบ่บ้านเฮา หลายอยู่เนาะ โอ้ข้อกันอยู่บ้านกุศกรเพิ่นยังอยู่บ่ ควายข้อควายงามๆนี่ข้อควายใหญ่ยังอยู่เนาะข้อควายบักใหญ่ไปทางนั้นว่าสิไปนี่อยู่ ใส่ก่อ ควายเศรษฐี โอ้ควายเศรษฐีเข้าเจ้าทางพุ่นว่าซั่นอยู่บ้านกุศกรข้อบักใหญ่ โอ้เนาะ สิไปขออนุญาตถ่ายทำข้อเพิ่นอยู่ไปทางนั้นอ้าวมันหมานครับผม
ฟังติดตามประจำเด้อพ่อลุงเด้อ
ใส่ก่อ
ติดตามประจำอยู่
โอ้ขอบคุณหลายๆครับได้มาอยู่บ่มื้อ
มันได้มาอยู่งูทึกไงพ่อ
โอ้งัวเถิกใหญ่โอ้อ้าวเดี๋ยวเจ้าสิไปหา
มีไฟนวลพี่น้องเล็กน้อย
โอ้ครับผมขอบคุณหลายๆมาเบิ่งตู้พี่น้องเพิ่นซื้อดอกบ่น้อมื้อนี้ตู้
เอา2,000ละพ่อมองเสียว
<laughs>
12,000เป็นบ่ไหวบ่เที่ยง โอ้ยห้อย2,000อยู่ห้อย ขายซื่อๆเด้
เออ
ยังตัวเดียวสั่นก็บ่ขายเด้
แม่หรือผู้แม่หรือผู้
กูครับ
โอ้บักผู้น้อย12 ป๊าดโธ่ตัวบักใหญ่12เพิ่นว่าพี่น้อง
แม่น
ตัวละ12เพิ่นกำลังสนใจ คันห้อยเวียดกับห้อยไทยขายให้ห้อยหยัง ขายคนไทยขายคนไทยเฮาเพิ่นว่าแน่ถูกต้องเลย โอ้ยพี่น้อง12ซื่อๆได้เพิ่นว่า โอ้ยบักปูน้อย12ซื่อๆเพิ่นเปิดไว้พี่น้อง โอ้เอา
บ่แม่นทางนอก
มาจากไสลูก มาจากไส
ยโสครับยโสเฮานี่แหละ
บ้านใดฮึ
คำเป็นเกี่ยวครับ
โอ้ข้ามเมืองแจวมาจากข้ามเมืองแจวพี่น้องมาจากข้ามเมืองแจว12ตัวงามๆเลยพี่น้องเพิ่นเปิดไว้ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเพิ่นได้
ทำทางผมสิ
อ่ะ ขออนุญาตเบอร์โทรลูก
092ครับ
092
704
704
52ครับ
1652บ่
แม่นครับ
ผู้ใดสนใจโทรมาต่อรองเพิ่นได้บักปูน้อยเอาไปต่อยอด12ซื่อๆเพิ่นเปิดไว้ อย่าต่อเพิ่นถอนเอามันถึกแล้วเนาะ <laughs> เพิ่นว่าถึกแล้วเนาะโอเคเอาขอบคุณหลายๆหมานลูกมันหมานเด้อ <laughs> นำพอแตะ
ค่อยถือพ่อ
มาเบิ่งพอแตะ
ว่ามื้อนี้ได้ขายหลายได้
เฮ้
มื้อนี้ได้ขายหลายได้
โอ้มันถึกเนาะ
10เลยมื้อนี้
ปาด
ควายตัวน้อยเพิ่นมาเด้แต่ตาฟังซ้าย
โอ้บ่
บ่ว่ากันหากินหาอยากเนาะ
โอ้บ่ลาวมา
แม่น
มึงเด้อลาวมาแล้วเวียดนามอยู่บ่ได้แล้วบัดนี้เนาะ
บ่ทุกคนก็บ่เท่าเราผู้เดียว้มันเอาผู้ละร้อยกว่า
โอ บ่ โอ้บ่
ร้อยกว่าโตพุ่นเลย
โอ้บ่
คนแต่ก็ถือคิงมันยังแน่เนาะ
ปาดโอ้ยมื้อนี้ขายดีพ่อแตะยิ้มครับหมื่นเท่าใดนี่
นี่มือจักหน่อยเท่านั้นนี่ 13,000เท่านั้นสิเว้ายากหยัง
13,000พี่น้องปาด
สิกลับให้เบิ่งจักหน่อยนี่ต่อได้จักหน่อย
อุ้ยเขาดีๆครับพี่น้อง13,000ซื่อๆเพิ่นว่า โอ้ยหางจักสิดอกบ่ดอก <laughs> เบิ่งบอก
บ่เกี่ยวกับมันนั่นเขาบ่เบิ่งดอกมันนั่น
<laughs> เขาบ่เบิ่งดอกว่าซั่น
แม่นบ่ว่ากัน
13 ซื่อๆ
โอ้ย
โอ้ย 13,000ซื่อๆพี่น้องควายแม่บักใหญ่
13,000 ที่ซื้อขาย บ่ต่อจักหน่อยก็ขายได้จังได๋ก็ขายได้อยู่แล้ว
โอ้อ่างก็ดีพี่น้องเนาะ
ลูกมันออกขายแล้ว
โอ้แยกลูกไปแล้ว
แม่นลูกมันใหญ่ละเด้
โอ้ลูกมันใหญ่แล้วขายแยกลูกไปแล้วเขา
พอแต่มันถึงสมอยู่
สิเละๆจังหน่อยถูกสมซื่ออีหลีเหลือตัวเดียวป้าโถ 086
แม่น 086 257 8413พอจะแตะค่อยถือค่อยน้อยเนาะแม่เนาะ
257 8413ผู้ใดสนใจโทรมาต่อรองเพิ่น <laughs> โอเค เอาแม่เอาน้ำพอใหญ่แท้แม่
ไปเอาเพิ่นบ่เอาหรอกเพิ่นมาขายข่อยที่จะเอา
โอ้บ่
ขายเจ้า
โอ้บ่ อย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายควายได้ขายหลายแล้วบ่ล่ะ
ขายสองโต
โอ้ได้ขาย2ตัวแล้วมาแล้วที่กสันมาแต่ไสครับนี่
แต่อำนาจ
โอ้อำนาจมาจากอำนาจเจริญพี่น้อง อย่างต่อพี่น้อง
ขายแล้ว เขาขายแล้ว
อันนี้ทางนี้ควายห้อยฟางพี่น้องเดี๋ยวสิ ไปสัมภาษณ์เพิ่น อันนี้ จับตัวนี้พี่น้องอ้ออัน มูลาน้อยมูลาน้อยพี่น้องมูลาบักปูมูลา สายขุนสายต่อยอดแต่มันจอยมันโค้งโค้งในจังหน่อยมูลาเพิ่นจูงไปแล้วบ่ฮู้ราคานำเพิ่นเนาะสายมูลาพี่น้องเนาะ สายมูลา <laughs> แม่ลูกแม่ลูกเปิดจังไดครับนี่ 14,500 โอ้ยพี่น้องแม่ลูกเป็นตาลิตนศาสตร์แม่ลูก 14,500 ว่าซั่น2ตัวพี่น้องไว้ลูกเอาไปสายแคะก็ได้ตัวนี้ลูกมันโอ้พี่น้องลูกเอาไปสายแคะก็ได้เด้พี่น้องนี่น้อยๆอยู่ แม่สาวพุ่นตัวนี้แม่สาวน้อยสายแคะได้เด้พี่น้องตาแต้มแจ่มจำดีดีพี่น้องแม่สาวน้อยเนาะอุ้ย14,500 2ตัวเด้พี่น้องบ่แม่นตัวเดียวแม่บ้านๆขาดน้ำเลี้ยงแน่เด้พี่น้องแต่ว่าแม่ลูกเพิ่นพี่น้องอุ้ยไปตาเอาไปเลี้ยงคักพี่น้อง14,500 2ตัวบ่แม่นตัวเดียวพี่น้องอุ้ยมาจากไสพอ
จากพวกอันนี้ห้อยฟางนั่นละ
โอ้มาน้ำห้อยฟาง14,500เมื่อวานนี้บ่เห็นน้ำเพิ่นพี่น้องโอ้ยลูกเพิ่นพี่น้องไปตาเอาไปเป็นสายแค่คักมาน้ำห้อยฟาง มีเบอร์โทรอยู่บ่
บ่
โอ้เอาห้อยฟางพุ่นแล้วเนาะเบอร์โทรห้อยฟางพี่น้องนี่เบอร์โทรห้อยฟาง เหลือเท่านี้แหละเพิ่นว่าห้อยฟางได้ขายหลายๆมื้อวานนี่พี่น้อง14,500 2ตัวเด้แม่ลูกลูกแม่ลูกสายแคร่อีกต่างหากพี่น้องอ้าวมันหมานเด้อครับผม อย่างย่อๆเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายอีกทางหนึ่ง อันนี้คลิปแรกนะพี่น้องเนาะกับฝากพี่ฝากน้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำพี่น้องเนาะเป็นคลิปแรกของบ้านสมหวังชาแนลมื้อนี้เมื่อคืนออกมาถ่ายทอดสดปรากฏว่า stream ออกไปปรากฏว่าแต่งบ่ได้เลยพี่น้องเนาะแต่ว่าก็เปิดเบิ่งได้ก็ฝากอีกในเด้อพี่น้องเข้าไปรับชมบ้านสมหวังชาแนลเฮาเมื่อคืนนี่ stream ออกไป ปรากฏว่าไปตกแต่งบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ
มา โอ้ยมีตัวหนึ่งนะครับรูปรอ
ใส่โอ้ยห้อยเวนี่อุ้ยรูปหล่อคือเจ้าของประสันปาดห้อยเวนี่คือได้หมวก
อยู่ไม่รอก็กระโดดว่าลงยูทูบ
งามแต่ห้อยเวนี่
ก็กระโดดนั่น
ได้หมวกงามอู้มือใส่หมวกงามคัก
มาตาผุนตัวครับมาตาเขมร
อุ้ย
ไปปล่อยเปรตเห็นมันเป็นตะสื่อก็ได้สื่อมาใส่
โอ้เนาะใส่ละรอขนาดได้ห้อยเวทห้อยอันเวนิดสุดยอดได้ควายรอมาสูงเท่าไหร่นี่
โอ้ยขอบคุณครับ รออยู่ผลครับตัวนี้ตัวแม่
โอ้ยตัวแม่
ตัวนี้
เออบ่
ตัวนี้ราคาเนื้อครับ
เท่าไหร่
28,500ครับห้อง้
อุ ยพี่น้อง
สูง142
ไปได้จังไดมาคือถือแต่
ซื้อถือขายถือ
242 142เปิดไว้20
28,500
28,500 285เพิ่นว่าจำง่ายๆเพิ่นว่า285อุ้ยอ่องข้อต้นโต แม่สาวอยู่เนาะ
ครับ
สาวทอพร้อมผสมพี่น้องอุ้ยพี่น้องสูง142เพิ่นว่าเบิ่งแข้งขาเฮ้ย ห้อยเวนิดบ่เว้าผิดบ่ราคา
บ่ผิดหรอกครับ
พี่น้องควายงามเพิ่น285บ่ผิดว่าซั่นราคา
ราคาเนื้อก็ขายราคาเนื้อ
โอ้พี่น้องเพิ่นซื้อมาถูกได้ถูกผู้ใดสนใจฟ้าวซื้อของเพิ่นนะพี่น้องนี่ควายใหญ่ควายงามบ่ธรรมดาแม่สาวพร้อมผสมของห้อยเวนิดขออนุญาตเบอร์โทรบัด
ครับผม 093
093
329
329
3601
3601พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้
หอยเวนิดตะการจับหักแข้งแบงปัน
<laughs> หักแพงแบ่งปัน
ดีครับเดี๋ยวรูปรอกำลังมากครับ
อ้าวมันมาเด้อขอบคุณหลายๆใส่
นี่ตัวหนึ่งครับลูกชายกำลังดึงมา
โอ้มันกำลังดึงมาอยู่โอ้นี่บ่โอ้ยลอยดี
ที่เด็ด
โอ้ที่เด็ดใส่ก่อน
เดือน
โอ้ควายหน่อย
บางนี้ครับ
เอามาขออนุญาตของห้อยเวนิดก่อน เด้อเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนี่อุ้ยรอของเพิ่นอีหลีหอยเว้นปาด
ตัวนี้ครับ
ลูกชายผู้ใด
ตัวนี้ลูกเจ้าสั้นครับ
ลูกเจ้าสั้นพี่น้องลูกเจ้าสั้นเบ้ยเบิ่งแข้งขาตนโต
ตัวนี้ลูกเจ้าสั้น
3เส้นอ่องข้อเพิ่นพี่น้องหน้าตารอขนาดหน้าหมอท้องสูงเท่าใด140ได้เนาะ
140บวกลบครับ
140บวกลบตนโตดีดีพี่น้องของหอยเว้นผู้ใด
ปี 3เดือนครับนี่ หอยวิ่งนี่ปี 3 เดือน
13เดือนป้าปี 3เดือนพี่น้องปี3เดือน ผู้วาวซาตะการผู้วาวซาตะการ โอ้ยพี่น้อง สายประกวดได้เด้พี่น้องเนาะ สายประกวดได้เด้เบื้องหลังเพิ่นข้อเพิ่นต้นโตเพิ่นยาวอาลาดเปิดเท่าใดหอยเวนิด
ตัวนี้เปิด 38,500 ครับเบาๆ
38,500อุ้ยถือของเพิ่นนี่พี่น้อง 38,500 บักผู้น้อยแต่ว่าใหญ่พี่น้องงามสายดังพร้อมอุ้ยสุดยอดสุดยอดอ้าวทบทวนเบอร์โทร
093
093
329
329
3601 ครับ
3601พี่น้องหอยเวนิตการพืชผลบุราชธานีเอาไปเป็นพอคอกพอขายพอพัน
เอาตัวนี้เพศแนวครับดีครับตัวนี้ มันถือครับแข้งขาดีเล็บ
ว่าแต่ปีกว่าๆแข้งขาดีเบิดสีสันดีเบิดพี่น้องพูดน่ะ
ท้ายแห้งงามครับ
ถ่ายให้งามเพิ่นว่ามาเบิ่งถ่ายให้โอ้ถ่ายบักนาวตัดพี่น้องงามของเพิ่นอีหลีพี่น้องโอ้ยพูดน่ะ งามของเพิ่นอีหลีอันนี้ก็285ราคามาโพดแต่มื้อนี้ห้อยเวนิด ห้อยเวนิดควายถือตัวมื้อนี้ <laughs> หักแพงจึงแบ่งปันเนาะห้อยเวนิดเนาะโอเค
อาศัยว่าหักแพงแบ่งปัน
โอเคขอบคุณหลายๆหมานเด้อ
ครับ
อ่ะมาเบิ่งห้อยเวทบาดนี้มาเบิ่งป๋าเวทบาดนี้เสียเวท12โอ้ยถือเป็นถือเพิ่นว่าถือปานน้ำเพิ่นว่า12เพิ่นเปิดไว้
เดียว
ห้วยบ่ได้ให้หมื่นเดียวเอ้าได้ขายแล้วห้อยวุฒบ่ได้ไปหาห้อยวุฒได้ขายแล้วบาดนี้โอ้ยไปมันหมาน
เฮานี่ล่ะ หลักหมื่น
หลักหมื่น
ตัวหน่อยมันว่า
โอ้บ่
ตัวหน่อยผ่านบ่ได้ว่าซั่น
โอ้บ่ผ่าน
ความเฮียบ่ได้ความเฮียบ่ได้มันตัวหน่อย
โอ้บ่โอ้เขาว่า12เพิ่นเปิดไว้พี่น้องโอ้ย
เนาะว่าหน่อยงาม
เนาะ
เมื่อนั้นก็โทรนำจังว่า
บ่
ร้อยเอ็ด
โอ้บ่ได้ขายบ่ล่ะหรือได้แล้ว
ขายแล้วผมบ่ได้ว่าโดนได้ควาย
โอ้ โอ้บ่
สิขายจังหน่อยนี่
12ซื่อๆพี่น้องควายตัวนี้ อ่ะขออนุญาตเบอร์โทร
แต่ว่าพ่อฟังเนาะมื้อนี้เนาะ
ครับขออนุญาตเบอร์โทร
0611
0611 407 884ป๋าเวทคนเก่ารูปรอตะการพืชผลบุราชธานีผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้
ผมไปฟังดาวให้ผมแม่
โอเค
เอาไม่ห่างไม่หมายติดต่อมาได้
ได้ขายหลายแล้วบ่
แต่ขายที่หาโต
โอ้ยพี่น้อง
ได้เงินตัว200-300
โอ้
แต่ค่าดำน้ำมันแน่ค่าอยู่
ขอให้ได้ขายเนาะเสียเวทเนาะโอเค
พันกว่าบาท
โอเคอ้าวขอบคุณหลายๆหมานครับผม
ค่ารถแพง
โอเค เป็นบรรยากาศการซื้อการขาย แม่ลูก ควายมันจะใส่นอกพี่น้องเดี๋ยวสิขออนุญาตเพิ่นอ่ะแม่ลูกเพิ่นบ้างจูมา แม่ลูกบ่ครับ แม่ลูกยังลูกชายบ่ ลูกชายพี่น้องแม่ลูกลูกชายพี่น้อง <laughs> พอสอนในควายแปลกมากได้มื้อนี้ผมเดาว่า <laughs> เดาว่าเดี๋ยวสิเปิดคลิปกับห้อยสอน สิเปิดคลิปเด้อห้อยสอนเด้ออ่ะตัวนี้เปิดเท่าไหร่คมนี่
เปิด25
25 สองตัวแม่ลูกลูกชายลูกชายงามงามสีเหลืองอุ้ยพี่น้อง25เพิ่นเปิดไว้อุ้ยราคาควายเป็นตาต่อรองของเพิ่นอีหลีพี่น้องควายเพิ่นงามอีหลีพี่น้อง อุ้ย25เนาะแต่ว่าลูกงามคักลูกตันคักโอ้ยระวังระวังระวังแน่แน่แน่ <laughs> โชคดีแล้วโชคดีแล้วโชคดีโชคดีเหยียบขาเพิ่นพี่น้องเอ้า25 สองตัวลูกผู้เพิ่นพี่น้องอ่ะ หอยเวียดเพิ่นเจ็บแล้วมื้อนี้ <laughs> อยู่ตลาดมันต้องจังซี่พี่น้องต้องระวัง ต้องระวังทุกระยะเนาะอยู่ตลาดเนาะ ต้องระวังหน้าระวังหลัง25เนาะเพิ่นมาจากไสฮึ
ครับ ไฟก็ซื้ออยู่กับนี่ล่ะ
โอ้เอาขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
061
061
827
827
0817
0817พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเพิ่นได้เอาขอบคุณหลายๆมานครับผม มื้อนี้บ้านสว่างชาแนลพาพี่พาน้องมารอชมบรรยากาศการซื้อการขายควายที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางก็ได้ประมาณนี้ก็เนาะคลิปแรกเนาะพี่น้องเนาะฝากชมต่อคลิป2ต่อไปเนาะพี่น้องเนาะก็ซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ้านสว่างชาแนลเฮานี่พี่น้องเนาะขอให้พ่อแม่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างชาแนลจงมีแต่ความสุขความเจริญพี่น้องห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆร่ำรวยรวยเบิดหนี้เบิดสินนำกันสวัสดีครับ